สวัสดีเช้าวันนี้นะครับ อยู่ที่ ทุ่งหญ้าสวรรณานะครับ ตอนนั้นก็จะเป็นสะพานข้าวหลามนะครับผม ฝั่งด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นโค้งแสนสุขนะครับ ป้ายรถแสนสุขก็อยู่ตรงนู้นนะครับ วันนี้พามาชมขบวนรถสินค้าตอน เช้าๆและรถโดยสารนะครับ ช่วง แปดโมงถึงสิบโมงนะครับ ว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ ว่ามีกี่ขบวน มารอชมกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมช่องน้องใหม่รถไฟสายตะวันออกครับ ขอบคุณครับ ต่อไปก็ขบวนรถสินค้าที่แปดสี่แปดนะครับลอดใต้สะพานข้าวหลามมาแล้วนะครับ สินค้าจากท่าเรือแหลมฉบังปลายทาง ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับ ผ่านโค้งแสนสุขนะครับ แปดสี่แปด ท่าเรือแหลมฉบัง ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับ มีขบวนรถมานะครับ เครื่องกั้นลงไม่รู้ว่าจะเป็นแปดสามหนึ่งหรือว่าจะเป็นเก้าเก้าเจ็ดที่ล่าช้าสิบนาทีนะครับ มารอชมกันนะครับว่าจะได้ ขบวนอะไรมานะครับผม ได้ยินเสียงมาแล้วครับ ไม่รู้จะเป็น ขบวนอะไรนะครับ น่าจะเป็นแปดสามหนึ่งนะครับ เสียงเป็น คิว เอส วาย นะครับ อ๋อ คิว เอส วาย นะครับ ขบวนสินค้าที่ แปดสามหนึ่ง ไอ ซี ดี ลาดกระบังท่าเรือแหลมฉบังนะครับ มากันยาวๆนะครับ สามสิบหก หรือ สามสิบสอง บสตนะครับผม ลอดใต้สะพานข้าวหลามบางแสนนะครับ เก้าเก้าเจ็ด น่าจะตามขบวนนี้มานะครับผม เดี๋ยวเราชม เก้าเก้าเจ็ด สปรินเตอร์ต่อนะครับผม มีรถตอกๆมานะครับ ถอนหญ้านะครับ ก็เส้นนี้ก็จะขี่มาก็ จะดึงหญ้าออกนะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาตามหิน ตรงทางรถไฟนะครับ จากบางพระนะครับผม ได้ยินเสียงหวีดมานะครับ ขบวนรถสปรินเตอร์นะครับ รถเร็วขบวนที่ เก้าเก้าเจ็ด กรุงเทพพัทยาปลายทางจุกเสม็ดนะครับ เสียงหวีดมาก็รู้นะครับ กำลังผ่านแสนสุขนะครับ สปรินเตอร์ครับ สวนเลน วันนี้วิ่งสวนเลนนะครับ ล่าช้า ยี่สิบ นาทีนะครับ ขบวน เก้าเก้าเจ็ด สปรินเตอร์นะครับ กรุงเทพจุกเสม็ดนะครับ เราใต้สะพานข้าวหลาม สถานีต่อไปชุมทางศรีราชาครับผม บรรดาที่ สองแปดสาม นะครับ กรุงเทพจุกเสม็ด วันนี้มินไดฮิตาชิมีพ่วง อะไรข้างหลังนะครับ โอ้ มีพ่วงตู้พิเศษนะครับ ข้างหลังนะครับ โอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรถไฟสายตะวันออกให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขบวนรถน้ำมันดิบขบวนที่หกสามแปดบึงพระแหลมฉบังนะครับ ผ่านโค้งแสนสุขมาแล้วนะครับผม ลอดใต้สะพานข้าวหลามนะครับ บางแสนนะครับ ไปแล้วครับหกสามแปดมา บึงพระแหลมฉบังนะครับ จะพูดผิดตลอดนะครับ